สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้องเจนในวันนี้ อันนี้นะก็คือรีวิว unit ใหม่นะครับ รีวิว unit ตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์ Sand Race นะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ทันนะครับ อันนี้จะอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ผมเพิ่งมาทำคลิปรีวิวอัปเดตนี้นะครับ ก็คืออัปเดตนี้น่ะก็จะมีตัวเยอะนะครับ มี Surfer TV Man Sunglasses Speaker Man Beach Camera Man แล้วก็ Titan Sandman นะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับ มันก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ไปกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเก่งอยู่แหละครับ ดูแล้วนะครับ ก็น่าจะเก่งอยู่นะครับ โดยเฉพาะ Surfer TV Man นะครับ น่าจะเก่งอยู่นะครับ ผมไม่รู้นะครับ โอเค โหมด Nightmare โหมด Hard หรือโหมดอะไรดี ผมคิดว่า เดี๋ยวไปดู DPS กันก่อนนะครับ ค่อยเลือกโหมดนะครับ มาดู DPS กันก่อนนะครับ เอา ลองดูนะครับ ไหวนะครับ ตัวพวกนี้โหมด Nightmare ไหวนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนเจ้าตัวส่วนนะครับ ก็คือไปกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ วางซานต้านะครับ ผมคิดว่าถ้าผมวาง Surfer TV Man น่าจะเป็นอะไรที่โกงเกินไปนะครับ เพราะว่าดูวงนะครับ แล้วดู 0.2 วิ มีเป็น Blast Lane หรือเป็น Splash ถ้างั้นผมจะเอาตัว Sunglasses Speaker Man ไปก่อนนะครับ วางซานต้าก่อนดีกว่านะครับเก็บน่าจะได้เยอะๆ หรือผมจะวาง Beach Camera Man ก่อนดีนะครับ Beach Camera Man Splash นะครับ แต่ดูค่าในการวางก็ไม่น่านะครับ เอา Sunglasses ก่อนนะครับเพราะดู DPS เพราะดู DPS เยอะนะครับ นี่ครับ cooldown น้อยนะครับ น้อยกว่า Beach Camera Man นะครับ โอเค ตอนนี้ผมต้อง โอเคครับ ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ อัปเกรดไปเลยนะครับ โอเค ปล่อยให้ Toilet หลุดไปได้ยังไงนะครับ 1,200นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไป ดูว่าคอ Toilet มาแล้วนะครับ ด้วยเฉพาะเป็นโหมด Nightmare นะครับ นี่คือโหมด Nightmare ก็จะยากนะครับ หรือผมควรเอาโหมด hard ตั้งแต่แรกนะครับ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าไม่น่าไหว ไม่น่าไหวจริงๆแล้วล่ะครับ ผมวางตัวหนึ่งดักเอาไว้หน้าบ้านดีกว่าครับ วางดักหน้าบ้านนะครับ จะได้ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ก็พอนะครับ แค่ช่วยได้นะครับ บอสมาแล้ว ตัวนี้ไม่น่าไหวนะครับ Surfer TV Man ต้องมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ cooldown เยอะนะครับ โอเค เรียบร้อย วางมันที่เรียบร้อย โอเคครับ มีเป็นคลื่นน้ำมานะครับ อีเวนต์ summer มีคลื่นน้ำมานะครับ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ Toilet โดนหายนะครับ โอเค ค่อยๆจัดการมา หยุด auto skip ก่อนน่าจะดีนะครับ อ่ะ มาทดลอง ตัวนี้ หรือตัวนี้ เอาตัวนี้วางไว้ ตรงนี้นะครับ ช่วยนะครับ เอาไว้ช่วยนะครับ อัปเกรดไปนะครับ อัปเกรดเลเวล อ๋อ ผมลืมพูดเลเวล1เลเวล2นะครับ โอเคครับ เอามาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ เลเวล1หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เลเวล2มีอะไรเปลี่ยนไปไหม ไม่มีนะครับ แล้วก็คลื่นน้ำนี่ก็โอเค โอเค เกือบหลุดนะครับ ไม่หลุดหรอกครับ ต่อมาขั้นต่อไปลด damage นะครับ แต่เพิ่ม cooldown นะครับ อัพไปเลย ตอนนี้น่า ใช่ไหม น่าจะเป็น AOE นะครับ 360 องศา AOE นะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มแว่นตาสีแดงมานะครับ ตอนนี้ไม่มีตัวหลุดไปเลยครับ เพราะ Surfer TV Man ผมลอง sell แล้วให้ตัวนี้ มาจัดการดูนะครับ ดูสิ โอเค Toilet มากันน้อย โอเค ให้มาเพิ่ม โอเคครับ มาเพิ่ม โอเค Assassin มา แต่ก็น่าจะโอเคครับ ผมไม่น่า sell เลยครับ คิดอีกทีแล้ว wave นี้ โอ้โห น่าจะเป็น AOE นะครับแต่ตอนนี้ผมวาง Beach Cameraman เสริมไปก่อนนะครับ อัปเกรดไป cooldown ดู cooldown ครับ โอ้โห ไม่น่าไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวผมวาง Surfer TV Man คิดว่าไม่น่าไหวครับ วาง โอเค ไหวครับ ไหวเพราะ โอเค ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันขาดคำนะครับ ก็ซานต้าผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ โอเคครับ ผมน่าจะ โอเค ไหว โอเคครับ ไหว ผมวาง Surfer TV Man ก่อนดีกว่าครับ ดูท่าแล้ว ไม่รอดนะครับ ดูท่าแล้วเราไม่น่ารอดนะครับ ไม่เป็นไร มีตัวข้างหลังอยู่ครับ ต่อมา ต่อมานะครับ โอเคผม กด sell ผมจะวางตัวนี้ที่ใหม่ ผมจะวางข้างหน้าฐานตรงนี้นะครับ ผมอัปเกรดซาต้าแล้ว wave หน้าผมก็จะมีตังค์อัปเกรดพอดี ไม่พอดีครับ อัปเกรดนี้อาจจะเป็นอัปเกรดที่ดีที่สุดนะครับ ของ Sunglasses Speaker Man นะครับ เพราะว่า เขาเพิ่ม DPS มา 100 นะครับ ใช่ครับเหมือนเดิมเลยแค่เพิ่ม DPS มา 100 โอเคครับ โอเค โอไม่นะครับ โอเคครับ โอเค โอไม่ โอเค โอเค ไหวอยู่นะครับ ผมวางอีกตัว ไม่น่าจะได้ โอเค you receive a 4 July kit แต่ผมอัปเกรดมาก็เป็น AOE 360 องศานะครับ ก็ วางตรงนี้ก็ ไหวนะครับ อ่ะ ตัวระเบิดบอส ผมคิดว่าตัวนี้ระเบิดบอสได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น splash เรา blast range 15 แต่ cooldown 3 วิ อัปเกรดไปเลยนะครับ wave หน้า skip อัปเกรดมา โอเคครับ อัปเกรดหน้า blast range มานะครับ โอเค ผมเผลออัปเกรดนะครับ เฮ้ย หลุดไหมไม่หลุดบ้านเหลือ20โอ้โห บ้านน้อยมากเลย20 mutant 2.0ด่วนครับด่วน ด่วน ตอนนี้ด่วน ผมต้องหาตังวาง Surfer เพิ่มนะครับ Surfer TV Man ถือเป็นตัวที่ดีมากนะครับ เพราะ movable ดูซิจะฆ่าได้ไหม ถ้าฆ่าไม่ได้ผมจะ โอเค วางอีกตัว ดูท่าแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ บีชโอ้โห ตังน้อยมากครับ ตังนะครับ ดูตังครับ เฮ้ยไหวใช่ไหมนะสองตัวเนี่ย ไหวใช่ไหมเนี่ยสองตัว โอเค ไหวอยู่นะครับ กวาดหมดเลยครับสองตัวนี้ ผมแค่โอเคครับ wave นี้มา มีเจ้าตัวนี้นะครับ มี airplane นะครับ วิ่งเร็ว ไม่มีตัว slow อาจจะไม่รอด เพราะไม่มีตัว slow หรือว่ารอด น่าจะรอดนะครับ โอเคครับ อยู่ในน้ำเลยนะครับ airplane toilet อยู่ในน้ำ เครื่องบินอยู่ในน้ำนะครับ ผม skip แล้วผมอัปเกรดโอเค อัปเกรดตัวระเบิดบอสไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะระเบิด บอสได้ดีนะครับ ผมใช้คำว่าระเบิดนะครับ เพราะว่า โอเคครับ stun รัวๆ ไม่ได้ทำการโจมตีเลยนะครับ อ้าว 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 เฉยนะครับ อ้าว you lost เฉยนะครับ เป็นไปได้ไงครับ you lost เฉยนะครับ โหมด Nightmare สำหรับตัว Legendary อาจจะยากไปนะครับ มันยากมากเลยนะครับ Nightmare ถ้ามีตัว Titan Mythic อะไรพวกนี้ง่ายนะครับ แต่ถ้าผมวาง Surfer TV Man 3ตัวตอนนั้นคือ โหมดเละนะครับ แต่ตัวอื่นก็จะไม่ได้ โชว์พลังนะครับ ก็ อ่ะ มานะครับ ซานต้าใช้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวางซานต้าเพิ่ม3ตัว Beach Cameraman เอาไว้สัก wave 5 wave สัก เท่าไหร่ดีครับ wave เยอะครับ DPS 10,000 ก็ถือว่าวง โอเคครับ วง ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ได้เหมือน Sunglasses Speakerman ที่โอเคดีนะครับ ค่าวางน้อย อัปเกรดขั้นสุดท้าย LE 360 องศา ตัวนี้เข้าบ้าน มาแน่นอนนะครับ อย่างของผมก็คือวาง Sunglasses ตรงนี้แล้วก็จะตีได้2ด้านนะครับ ต้องตีได้2ด้านครับ LE 2ตังผมไม่พอนะครับ เกมนี้เกม Toilet Tower Defense ตังไม่พอ 50 บาทขาดแค่ 50 บาทนะครับ ผมก็อัปเกรดเลเวล2ได้นะครับ น่าจะมีแค่3เลเวลนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ใช่ครับ มีแค่3เลเวล ก็ดูท่าไม่ไหวแล้วนะครับ ดูท่าจะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวเลยแหละครับ ดูแล้ว ผมจะรออัปเกรดหรือตัว Duo Core จะมาแล้วก็ stun ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว ไม่เชิงว่าแบกนะครับ แต่ก็คือ ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ถ้าผมอัปเกรดไปดีเลยนะครับ เกมต้องตอนนี้ skip นะครับ skip แล้วเงินผมน่าจะพอนะครับ บวกกับ Duo Core ที่กำลังมา แล้วผมก็วาง อันนี้เพิ่มให้ Duo Core มันมา stun ตีหายนะครับ เลเวลที่3เลเวล max level ของตัวนี้ดีมากนะครับ ดีนะครับ ต้นเกมดีไหม ถามว่าต้นเกมดีไหม ก็ดี ก็จนกว่าจะ max level นะครับ ต้นเกมจะดีจนกว่า max level นะครับ เพราะดู max level นะครับ โอ้โห หายแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ค่าอัปเกรดเยอะ แต่ผมคิดว่าผมจะอัปเกรดซานต้าเป็นเลเวล 3 ทั้งหมด เป็นเลเวลสัก 4 ให้หมดนะครับ แล้วผมค่อยวาง Beach Cameraman แล้วก็อัปเกรดให้ max นะครับ ตอนนี้ก็ wave ง่ายๆเลย อ๋อ wave หน้านะครับ ไม่ง่ายนะครับ wave หน้า มากันเยอะ โอเคตัว stun ไม่สโอเค ผมจะบอกว่าไม่ stun แต่ stun นะครับ แต่ก็โดน stun นะครับ Beach Cameraman มาช่วยนะครับ Beach Cameraman เอามาครับ เอามาระเบิดบอสนะครับ โอเค1,200นะครับ ลด cooldown เป็น1นะครับ อ่ะ ปลา โอเคปลา ผมปรับเป็นแข็งแกร่งที่สุดนะครับ โอเค เกมค้าง เกมค้างโดน Parasite กัด ไม่ดีแล้วครับ ตอนนี้เพราะโดน Parasite ตัวเดียวนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ Parasite Parasite ไม่ดีนะครับ อัปเกรดไปเลยนะครับ อัปเกรดอีกขั้นหนึ่งก็นะครับ โอเค Parasite อ่ะหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีกประมาณ 800 กว่ามั้งเหลืออีกประมาณ 800 นะครับ 500 200 แล้วนะครับ 200 โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมอัปเกรดตัวเอาโอเคครับ มีอีกขั้นหนึ่งโอเคครับ มีอีกขั้นหนึ่งคราวนี้ปาเป็นระเบิด splash นะครับ คนตัวที่ควรเอาไปตีบอสนะครับ เช่นตัวนี้นะครับอ่ะกลุ่มนี้มากลุ่มนี้ หายทั้งกลุ่มนะครับ แต่ Surfer TV Man เกลี้ยงเลยนะครับ เกลี้ยงหมด map นะครับ แบบคือเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้าไม่ไหวแล้วผมค่อยวาง Surfer TV Man นะครับ เพราะว่าตัวนั้นอาจจะโกงเกินไปนิดนึงนะครับ โอ้โห โอ้โห เกลี้ยงครับ เกลี้ยง หรือว่าผมควรวางตัวนี้เยอะๆดีครับ ตัวนี้เยอะๆ บวก Surfer TV Man น่าจะเป็น combo ที่ดีนะครับ ตัวนี้ขาดอย่างเดียวนะครับ ก็คือ DPS น้อยนะครับ ก็คือตีช้า วางเพิ่มอีก2ตัว เอ้ย ผมคิดว่าผม sell แล้วผมไปอัปเกรดซานต้าดีกว่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ Parasite มา ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะมันก็จะตายภายใน3 2 โอ้โห เริ่มมากันเยอะนะครับ เริ่มมากันเยอะ มาหมู่แบบนี้ก็ดีเลยสิครับ โอ้โห Strongest ของผม เกลี้ยงอีกแล้วนะครับ ผมวาง Surfer TV Man ตรงนี้ดีกว่าครับ เอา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 หมุน หมุน Surfer TV Man หมุนนะครับ อัปเกรดสเก็ตบอร์ดตอนแรกเป็นสีแป๊บนึงนะครับ สเก็ตบอร์ดตอนแรก อ๋อ สเก็ตบอร์ดตอนแรกจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็พออัปเกรดมาก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วพออัปเกรดอีกรอบดูสิ เปลี่ยนมาเป็นสเก็ตบอร์ดสีม่วงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ตัวอื่นไม่ได้โจมตีเลยนะครับ เก่งจริง เก่งจริงนะครับ เก่งจริง โอเค Multicore Jetpack Toilet มา wave ที่ 20 นะครับ ก็ตัวระเบิดนะครับ โอเค ยังไม่ถึงวงตัวนี้นะครับ โอเค Vacuum จอดอยู่ หายตายนะครับ บอส Toilet โอเค ตอนนี้ตัวนี้ดูเหมือนไม่ใช่ AOE แต่จริงๆแล้วเป็น splash ใช่ครับตัวนี้ ตัวนี้คือ splash แล้วดู splash นะครับ โอ้โห เผาเลยนะครับ พอ max level ปุ๊บ เจ้ากระดาน surfboard ก็จะเป็นสีม่วงเหมือนเดิมแต่มีแบบว่ามอเตอร์หรือ jetpack อยู่ข้างหลังนะครับ เอาไว้พัดให้เร็วขึ้นนะครับ โอ้โห โหมดนี้เละ เละจริงๆนะครับ โอเค บ้านเหลือ เหลือเท่านั้นได้ไงก็ไม่รู้นะครับ ผมขาย Beach Cameraman ตัวนี้มาดีกว่าครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวางข้างหน้าบ้านแบบนี้นะครับ เพราะ Beach Cameraman สามารถระเบิดบอสได้นะครับ ก็ให้มา combo กับ Surfer TV Man นะครับ มา combo กันนะครับ ผมวางอีกตัว โอเค โดนสลับไป Rocket Toilet ผมคิดว่าผมจะเล่นสัก wave สัก 30 30 แล้วกันมาแล้วนะครับ โอเค อัปเกรด max level เจ้า Beach Cameraman นะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือหายไปเลยนะครับ หายไปแบบของ โอ้ โดน stun นะครับ โดนตัวอะไร stun นะครับ น่าจะ Flying Explosive Toilet stun นะครับตัวนะครับ โอเค ตอนนี้โหมดนี้ง่ายนะครับ ถ้าหมดในเมย์ผมมีเงินสักนิดหนึ่งมากกว่านั้นนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้โจมตีทีละ1วิหรือ ก็โจมตีทีละ เยอะมากครับโอ้โห โอ้โหนะครับ ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอผมเอาซันแก๊สเสร็จไปโจมตีพวก assassin ดีกว่านะครับมา ทุกตัว ของอีเวนต์นี้ยกเว้นซานต้านะครับซานต้าผมเอามาปั๊มนะครับ โอ้โหโอ้โหพอโดนหลับโอเคตาย ตายหมดนะครับพวกดูโอคอนะครับ หายนะครับโอเค มาแล้วนะครับ Surfer TV Man กวาด Beach Cameraman โจมตี damage เยอะมาก นะครับ ตัวนี้ max 1,000 1,000 110,000นะครับตัวนี้ดี max 1,600นะครับส่วนตัวนี้ได้เป็นตัวที่ดีสุดนะครับ 30,000นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอเจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง I am TJ ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ